สวัสดีครับจากร้านณรารังนกครับวันนี้มาชมอีกตัวหนึ่งนะครับปั๊มแรงดันสูงรุ่น ซี เอ็น สิบสองทับหนึ่งร้อยแปดสิบ คือกำลังขับ สิบสอง ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์นะครับตัวนี้เป็นตัวแรงสุดในรุ่นนะครับกำลังขับ สองร้อย หัวพ่นใช้งานได้ทุกที่ที่ต้องการความชื้นความเย็นนะครับทางร้านประกอบมี stand ให้เรียบร้อยนะครับ stand สำหรับติดตั้งปั๊มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกจวัดแรงดันของปั๊มนะครับดูระดับแรงดันนะครับจุดนี้ก็คือจุดหมุนสำหรับปรับแรงดันนะครับด้านบนก็จะเป็นจุดสำหรับเติมน้ำมันเครื่องนะครับในการ service ดูแลนะครับจุดนี้เป็นจุดสำหรับน้ำออกจากปั๊มไปยังสายไปยังหัวพ่นนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นจุดสำหรับน้ำเข้านะครับตัวปั๊มตัวนี้เป็นรุ่นแรงสุดในรุ่นเลยนะครับ ซี เอ็น สิบสองทับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับด้านหลังก็เป็นระบบพัดลมระบายความร้อนนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับที่ใดต้องการความชื้นความเย็นด้านข้างนี่จะเป็นเหมือนตาแมวนะครับสำหรับดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อเช็คระดับน้ำมันเครื่องแล้วก็จุดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนกนะครับฟาร์มการจัดสวนโรงเรือนทั้งโรงเรือนพืชโรงเรือนสัตว์ลดฝุ่นโรงงานนะครับโรงเรียนอุตสาหกรรมต่างๆสามารถใช้ได้นะครับกำลังขับถึงสองร้อยหัวพ่นนะครับได้ไปตามนี้เลยนะครับมี stand ทุกอย่างครบนะครับรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆถ้าท่านต้องการเพิ่มเติมในจุดไหนก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมมาได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ